สั้นมากความโบเนาะความเวียดนามอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนในช่องอาชิตาเลยนะคะชีอะทนกับกระแสไม่ไหวแล้วค่ะ คือก่อนหน้านี้คิดว่าจะแบบไปเวียดนามเองเลย แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสไปสักที รอบนี้ก็เลยขอ pre-order มาก่อนเบาๆนะคะ เดี๋ยวขอเล่าก่อนว่าเฮ้ยทำไมเสื้อผ้าเวียดนามเนี่ยถึงเป็นกระแสแล้วก็โด่งดังหรือว่าเป็นที่ยอดฮิตมากๆในปัจจุบันนะคะชีเห็นครั้งแรกจากที่โรเซ่กับเจนนี่เนาะเคยใส่ on stage แล้วมันก็เป็นที่พูดถึงกันนะคะ มีเหล่าเซเลบเหล่า influ นะคะ ใส่ก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ที่ออกแบบแบบแนวน่ารักแต่ว่าปนเซ็กซี่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าที่ชีซื้อมา ห้า ตัวราคาเกือบหมื่นเนี่ย มี สี่ แบรนด์ แบรนด์แรกนะคะจะชื่อว่า L A N E C I มันจะเป็นชุดยีน ต้องบอกเลยว่าการห่อของเขาเนี่ย ปกติธรรมดาทั่วๆไปนะ ไม่ได้มีpackaging ที่เวอร์วัง แต่ด้วยความที่ราคามาประมาณเนี้ยเราก็คือรับได้นะคะ อุ้ยมัน
คอเซ็ตที่พี่ชีชอบ
มันเป็นแบบ
อุ้ยความโบตรงสายอะความโบอะ
น่ารักอะคือแบบเห็นแค่นี้ก็กรี๊ดแล้วอะค่ะทุกคน ขอดมก่อนนะ
พี่ชีก็คือดมเสื้อผ้า
เอ้ยมันเป็นยีนที่มันไม่ได้มีกลิ่นยีนแรงอะเขาทำผ้าแบบหนานะ ด้วยความที่เขาเป็นยีนแล้วก็มีซับในนะคะ ทุกตัวชีบอกก่อนเลยว่าชีซื้อมาไซส์ S กับ เอ็กซ์ เอส หมดเลยก็คือเป็นไซส์เล็กที่สุดของแบรนด์นะคะอ่ะไปไปลองไปลองไปลอง
Phải có hứa em nói sẽ chẳng bao giờ xa anh. Từ đâu môi mềm thắm say đắm cho ai mơ màng, cứ ngỡ bên nhau. Nồng.
มันเซ็กซี่มากเลยอะคือแบบว่า พอใส่มาแล้วด้วยความที่มันเป็นคอเซ็ตด้วย แล้วก็ชีว่าตรงเนี้ยเขาทำให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ยมาก ให้มันเป็นเน้น shape มากอะค่ะ มันก็เลยแบบเออค่อนข้างจะหายใจไม่ออกตรงเนี้ยตรงสายอะมันชอบแบบตก แล้วก็มันก็ปรับไม่ได้ใช่ปะอันเนี้ยชีก็มีปัญหาเล็กน้อย เกิดว่าใครที่สูงกว่านี้คิดว่าไม่ไม่เป็นปัญหาเลย แต่ว่าถ้าตัวเล็กกว่านี้คิดว่าเจอแน่ปัญหาสายที่มันไม่พอดีกับตรงช่วงไหล่อะค่ะ จุดหนึ่งที่มันทำให้ดูเซ็กซี่เนี่ยเพราะว่าสายอะมันฟิตแล้วมันพอดีตัว กระโปรงคือชีชอบมาก เมื่อกี้นี้ชีใส่เสื้อกล้ามกับกระโปรงคือน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ตรงกระโปรงเนี่ยเขาจะมีซับในมาให้แบบบางๆ เป็นกางเกง ซึ่งชีก็เลยรู้สึกว่าชอบจุดนี้มันก็จะโป๊น้อยลง แล้ว texture ตรงปลายกระโปรงตรงนี้มันจะเป็นแบบรุ่ยๆ ตัวนี้นะคะ ราคานะคะ อันนี้ชีได้มาจากร้านพีนะคะทุกคน พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แบรนด์อื่นเอาตัวนี้ไปเลย
อุ้ย
ตัวนี้คือถ้าเกิดว่าใครแบบจะซื้อชุดเวียดนามอ่ะก็ต้องมีตัวนี้มาจากแบรนด์ฮุนเลโรสผ้าเนี่ย คือมีความบางแล้วก็ที่เห็นตรงนี้เลยก็คือมีลุยมาหนึ่งนะคะ แต่ด้วยความที่ราคามันไม่ได้สูงมากอย่างตัวเนี้ย พันแปดร้อยเก้าสิบ ก็ไม่ได้มีซับในตรงหน้าอกอะไรเป็นแบบเดรสใส่ง่ายๆเลยนะ เป็นซิปข้างหลังนะคะ ก็เดี๋ยวไปลองเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวที่สองว่าใส่ออกมาจะเป็นไงค่ะ คือชีรู้สึกว่าค่อนข้างสบายแบบคือด้วยความที่เนื้อผ้ามันแบบว่าไม่ได้หนาไม่ได้มีความเป็นคอเซ็ตแล้วก็ผ้าไม่ได้แข็งค่ะอย่างหนึ่งเลยค่ะคือน้องอ่ะสั้นมากคือด้วยความที่ชีอ่ะอาจจะสูง ร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยก็เลยทำให้สั้นแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าซื้อไซส์ M หรือไซส์ L เนี่ยมันจะยาวมาตามขนาดตัวไหมนะแต่ว่าส่วนตัวชีชีเป็นคนที่ชอบใส่สั้นมากอยู่แล้วไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะว่าชอบก็ไปใส่ซับในเอาเองคือเขาอะทำมาเป็นโบคือโบยาวแบบยาวมากมันเลยทำให้มันดูแบบน่ารักแล้วก็ดูเต็มนะคะแล้วก็ตรงด้านข้างตรงเนี้ยคือมันจะเป็นปล่อยๆตรงแขนปาดไหล่นะคะยางยืดนะคะแล้วก็เหมือนลูกไม้นะคะมาติดไว้คือตอนแรกชีก็พยายามหมุนเกลียวให้แบบให้มันตรงเส้นแต่ไปไปมาๆคือมันเป็นดีไซน์ของเขาที่ตั้งใจจะให้มันแบบหมุนหมุนขยึกขยึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แปลกใจที่ว่าทำไมตัวเนี้ยถึงเป็นแบรนด์ยอดฮิตและเป็นเดรสเวียดนามยอดฮิตที่ทุกคนต้องมีจริงๆจากสองตัวที่ลองมามันก็ต้องเป็นคนที่ถ้าพูดตรงๆต้องแบบมั่นใจในรูปร่างของตัวเองพอสมควรเพราะว่ามันด้วยความที่มันฟิตมากๆไม่ได้เป็นการอำพรางหุ่นอะแต่เป็นการโชว์หุ่นจริงๆว่าเนี่ยคือหุ่นของเราแล้วก็ตัวต่อไปเลอโซเนี่ยเป็นยี่ห้อแบบ ยอดฮิตเลยจะเห็นเลยว่าอันนี้ขนาดเป็นแบรนด์ดังนะเขาก็มาในลักษณะแบบ อย่างนี้เลยแล้วก็ที่เห็นแทบทุกตัวเลยคือมันจะมีจังหวะรุ่ยๆนิดนึงนะคะจะมีความเป็นโบอีกแล้วแล้วก็สั้นสุดๆไปเลยแล้วหางปลาอย่างนี้แต่น้องคนนี้มีซับในเสริมอกให้นิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวไปใส่ตัวนี้แล้วเดี๋ยวมารีวิวกันค่ะ โซออกโรงแล้วนะคะแต่ว่าชุดนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเป็นไหมคือมันจะต้อง feel แบบไม่สามารถหายใจออกอย่างเต็มปอดได้ถ้าหายใจออกอย่างเต็มปอดชี้ว่าเกาะอกชี้อะมันถึงเอวเลย คือมันต้องมีความแบบนั่งยืดหลังนิดนึงคือด้วยความที่มันแบบมันเหมือนมันเกาะไม่ค่อยได้เกาะไม่ค่อยอยู่ยังไงก็ไม่รู้อะค่ะมันจังหวะมันจะหล่นตลอดเลยมันจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เพราะตัวเมื่อกี้มันจะมีสายทำให้แบบมันเหมือนมารั้งตรงไหล่เราไว้ใช่ไหมคะมันยากนิดนึงแต่ใส่แล้วก็สบายนะคะแบบเป็นผ้าชีฟองนุ่มๆไม่ได้คันนะคะแล้วก็ไม่ได้แข็งอะไรแต่ความสั้นเนี้ยก็ยังสั้นเหมือนเดิมแต่ถามว่าชีชอบไหมชีชอบอยู่แล้วชอบสั้นๆอยู่แล้วทุกตัวมันใส่ได้แบบฟิตหุ่นพอดีสีแดงนี้ก็เป็นสีแดงที่สวยด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าคอลเลกชันนี้น่าจะมีเฉพาะแบบช่วงคริสต์มาสนะคะแล้วก็ราคาตัวนี้เมื่อกี้นะมันมันอยู่ตรงป้ายพอดีชีก็เลยเห็นนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทส่วนร้านพี่ต่างๆเนี่ยชีว่าเขาก็บวกในราคาโอเคนะคะอยู่ที่แบบบวกห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นค่าเดินทางของเขานะคะค่าดำเนินการอะไรเงี้ยอีกหนึ่งตัวเลยดีกว่าขอมาดูกันที่ร้านนี้บ้างเพราะว่าร้านนี้คือเวอร์สุดใส่มาเป็นแบบกล่องอย่างนี้เลยนะคะคือแบรนด์จูบินค่ะ วิหอมด้วยอะเลยอุ้ย อุ้ยมันน่ารักอะคือถ้าชีจะต้องไปดิสนีย์แลนด์ชีก็จะไปโต้ลมท้าลมหนาวใส่ชุดนี้ไป เดี๋ยวไปลองค่ะ จากที่เมื่อกี้ชีใส่ตัวนี้ชีรู้แล้วว่าทำไมมันถึงไม่เกาะอกชีด้วยความที่ตรงระยะของเต้าอะค่ะมันเล็กไปชีว่ามันต้องแบบครอบมามากกว่านี้มันอาจจะทำให้เวลาใส่แล้วไม่ต้องกังวลว่ามันจะหลุดไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ย
Phải có hứa em nói sẽ chẳng bao giờ xa anh. Từ đâu môi mềm thắm say đắm cho ai mơ màng, cứ ngỡ bên nhau nồng ấm bao lâu, dịu dàng em khẽ trao.
ถ้าใครกำลังจะมี plan แต่งงานเร็วๆนี้และอยากได้ชุด after party ชุดนี้เลยดูข้างหลังดีเป็นโบแบบโบอย่างเงี้ย แล้วมันก็ยาวๆลงไปนะคะเป็นจังหวะการสั้นที่สวยและเป็นผ้าแบบลูกไม้และมีความคอเซ็ตตัวนี้ชีว่าสวยแบบเกินราคา สามพัน ก็ได้อะไม่ติดเลยแล้วก็ผ้าของเขาอะค่ะผ้าซับในเขาอะความแบบตะข่ายเป็นเหมือนผ้ามุ้งแล้วก็เป็นซับในอีกทีนึงเออเขาทำดีแล้วก็แพ็กเกจก็ดีด้วยนะคะส่วนตัวสุดท้ายนะคะก็จะมาจากแบรนด์ตัวแรกที่ซื้อมานะคะก็คือลาเนซี่ซึ่งตัวนี้ความโบเนาะความเวียดนามอ่ะมันต้องแบบ เป็นโบเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือข้างหลังนี่คอเซ็ตตัวนี้ต้องผูกเองหมดเลยแล้วก็น้องคนนี้เป็นกระโปรงกระโปรงกางเกงด้วยซึ่งดีอ่ะ
Em đã run run nhưng anh thì có gió đi. Anh mà không để em là khi mà anh không hết ly uống thêm vài ly để mình chẳng mấy khi vui. Nốc thêm vài chai vì anh.
ตัวนี้นะคะจะเป็นแบรนด์เดียวกับชุดแรกที่ลองไปก็คือชุดยีนเนาะเขาจะทำผ้าเหมือนกันเลยอาจจะเป็นคอลเลกชันเดียวกันด้วยนะคะก็จะเป็นเหมือนผ้าแบบผ้ายีนนะคะมันก็จะมีความหนาฉะนั้นตอนใส่มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้สบายตัวขนาดนั้นนะคะแต่ว่าความสวยเลยก็คือมันเป็นทรงนะคะแบบเห็นรูปร่างชัดเจนนะคะแล้วก็ด้วยความที่อันนี้มันเป็นโคเซ็ตข้างหลังตัวนี้ชี้ว่าในรูปสวยกว่าคือของจริงมันอาจจะดูแบบไม่ได้แบวมากด้วยความที่เขาใช้ผ้าดิบผ้ายีนมาทำมันก็เลยจะดูมีความแข็งนิดนึงซึ่งก่อนหน้านี้เนาะมันจะมีตัวยอดฮิตที่เป็นแบบตัวสีดำเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าชอบชุดไหนที่สุดให้คะแนนเท่าไหร่นะคะตัวแรกนะคะก็จะเป็นเซ็ตยีนเนาะเดี๋ยวขึ้นภาพเลยกันเจ็ดเต็มสิบเลยกันคือคือชอบแต่ว่าพอใส่ชุดอื่นแล้วรู้สึกว่าชุดอื่นอ่ะมัน represent ความเป็นแบรนด์เวียดนามมากกว่าสำหรับตัวที่สองเนี่ยชี้ให้ชี้ให้สิบคะแนนเลยได้ไหมอ่ะ ชอบมากเพราะว่าหนึ่งราคาดีการใส่สบายแล้วก็ใส่ออกมาแล้วรู้สึกสวยมั่นใจและเป็นโทนสีที่คิดว่าสามารถใส่ได้ในหลายๆโอกาสนะส่วนตัวที่สามนะคะก็จะเป็นตัวนี้ชี้ชอบโทนสีแล้วก็ชอบความดีไซน์ชอบผ้าชีฟองที่มันมีความนิ่มแต่ว่าหักคะแนนตรงที่ว่ามันไม่ค่อย fit in กับ body เราเท่าไหร่นะคะเจ็ดละกันเออส่วนตัวที่สี่จูบินอันเนี้ยก็ชอบมากตัวนี้ให้เก้าเป็นแบรนด์ที่ถ้าซื้อชุดเวียดนามมาอีกครั้งหนึ่งชีคงจะมองแบรนด์นี้เหมือนกันเพราะว่าเขาทำออกมาได้ดีนะคะส่วนตัวสุดท้ายชุดนี้ก็ หก ได้ไหม เพราะว่าในรูปมันสวยกว่า ก็ยังไงถ้าเกิดใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กำลังใจคลิปนี้หน่อยเผื่อจะมี อี พี สอง มาให้อีก แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบแบรนด์เวียดนามแบรนด์ไหนอยากอยากจะให้ชี unbox อีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตึ๊ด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 